ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็สั่งการรัฐมนตรีให้ลงพื้นที่เพื่อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่องรวมถึงทางด้านปภ.ก็เตรียมสำรวจจ่ายเงินเยียวยาครัวเรือนละ 9,000 บาทนะครับประเด็นนี้ครับนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านได้เป็นประธานในการประชุมคณะรัฐมนตรี แล้วก็สั่งการให้รัฐมนตรีทุกกระทรวงเลยนะครับเร่งติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่อย่างใกล้ชิด พร้อมให้ความช่วยเหลือเยียวยาและดูแลประชาชนที่รับผลกระทบให้ทั่วถึง โดยต้องรายงานผลการดำเนินงานต่อเนื่องทุกวัน และก็รายงานภาพรวมในที่ประชุมครม.ทุกสัปดาห์ด้วยนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับบริหารจัดการน้ำอย่างบูรณาการเพื่อป้องกันและลดความเสียหายในอนาคต พร้อมวางแผนแก้ไขปัญหาเชิงระบบอย่างยั่งยืนด้วยนะครับแล้วก็มีการเคาะเกณฑ์จ่ายเงินเยียวยาผู้ประสบภัยครัวเรือนละ 9,000 บาทนะครับซึ่งการประชุมในตรงนี้ครับเมื่อวันที่ 6 ตุลาคมในการจ่ายครัวเรือนตรงนี้ก็จะมี 2 กรณีด้วยกันที่จะได้ 9,000 บาทนะครับ
ครับ
1 คือในกรณีที่ครัวเรือนอาศัยอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมดินถล่มน้ำป่าไหลหลากหรือน้ำล้นตลิ่งไม่เกิน 7 วันนะครับแล้วก็ได้รับ ความเสียหายทางด้านทรัพย์สิน กรณีที่2ครับก็คือครัวเรือนที่อยู่อาศัยถูกน้ำท่วมขังติดต่อกันเกิน 7 วันนะครับก็จะมีอยู่ในพื้นที่
อืม
ไม่เกิน 7 นะครับทรัพย์สินได้รับความเสียหายกับเกิน
ครับ ครับ
7 วันอันนี้แน่นอนนะครับซึ่งตรงนี้เหตุที่ต้องเกิดก็คือในระหว่างนับเบื้องต้นก่อนนะครับในระหว่างวันที่
อืม
15 พฤษภาคมถึง 6 ตุลาคม 2568 นะครับมีครัวเรือนเนี่ยที่ได้รับความช่วยเหลือไปแล้วนะครับล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 655,000 ขออภัยครับ 685,000 กว่าครัวเรือน
ครับ
ซึ่งงบประมาณตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 6,169 ล้านบาท ซึ่งทางปภ.นะครับหรือว่ากรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยก็ได้มอบหมายให้มีการเร่งสำรวจและจัดทำบัญชีผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่ ทุกๆพื้นที่เลยเพื่อให้ประชาชนนั้นได้รับความช่วยเหลืออย่างรวดเร็วนะครับทั่วถึงและก็เป็นธรรมซึ่งเป็นการขับเคลื่อนนโยบายนะครับของท่านนายกรัฐมนตรีที่ได้มีการสั่งการไว้ในการให้ช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมครับ
ก็มี